เดี๋ยวจะรีบกลับไปไหนเล่า
อุ้ยเดี๋ยวก็เจอไม่ดีอีกอะกลับเถอะ
เดี๋ยวสิพี่เดี๋ยว เขาอุตส่าห์ช่วยเราสองคนไว้พี่จะไม่ขอบคุณเขาสักคำเหรอ
ขอบคุณเขาทำไมเราเขาช่วยเราเอง
ปะโถพี่ก็ไปเร็วไปขอบคุณเขาก่อน
ขอบคุณเขาด้วยเหรอ
ขอบคุณเขาสิ
อะไร
แบ่งมาดิ
เดี๋ยวก่อนสิงกจังนึง
ไปขอบคุณเขา
ใครงกกันแน่
เห็นหมด เดี๋ยวมันรู้
กราบขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่ช่วยเอาไว้
ต่ำ ครับ
ถ้าไม่ได้คุณคงจะแย่เลยนะคะ
ไม่คือ
ที่ช่วยชีวิตฉันสองคนกับน้องสาวไว้อุ้ยตายแล้วผู้โจรมันแย่มากเลยค่ะขอบพระคุณคุณมากเลยนะคุณ
เดี๋ยวครับคุณหน้าผมอยู่ข้างบนครับ คุณคุยกับใครครับเนี่ย
ขอโทษค่ะถึงว่าล่ะคุณชี้หน้าอย่างเดียวเลย
ไปเจอนิ้วไร้เล็บเขาแล้ว ไม่ใช่ครับหน้าอยู่นี่ครับ
อ๋อขอโทษค่ะ
นี่เขาเป็นสตีนอะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบคุณไม่เป็น
คือคุณทำไงมันถึงไล่ปั้มคุณมาได้ครับเนี่ย
ก็ทั้งสองคนฉันสองคนกับน้องสาวจะมาตลาดนะคะแล้วไม่เจอขวางหน้าพอดีก็เลยเห็นดิฉันสวยมากก็เลยทักดิฉัน
อ๋อ โอ้โหแล้ว นี่มาลำพังแต่ผู้หญิงนี่ไม่มีญาติพี่น้องเลยเหรอครับ
อุ้ยไม่มีแล้วค่ะอยู่กันสองคนพี่น้องกันแท้
โอ้โหไม่ได้เลยถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้นะแย่เลย
ทำไมคะ
พอที่จะรับผมไว้เลี้ยงดูแลได้หรือเปล่าครับ
ทำไม
ดูมา
มากค่ะคุณคะคุณพูดอะไรคุณคิดนิดนึงก็ได้นะคะ
คุณสวย
เบล เอารางวัลมาให้ใครดูด้วยเบล
ขอบคุณค่ะที่ชม
มา
คือว่า
ค่ะ คุณพี่สาวนะคะ
ไม่เคยมีใครชม
ไม่คือก็เดี๋ยวรับรางวัลก่อน
ขอบคุณด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่สาว
ถ้ารางวัลมาอย่างนี้เราก็เล่นได้เรื่อยๆ
พรุ่งนี้เล่นนี่คืนเถอะ
พอหายคืนเดียวคุณ น่ารัก น่ารัก
เขินขนาดนั้น
คุณครับคุณ มึงต่อยกับกูไหม
ได้สีชน
ต่อยทำไมอะคะ
อันนี้อะไรเนี่ยดึงจังเลย
ไป
มีแฟนหรือยังอ่ะ อุ้ยใส่ตาอาย ไร้เดียงสา
ไม่ใช่
มีแฟนหรือยังครับ
คำถามมันแรงเกินไปหรือเปล่า
ไม่แรงหรอกคุณคิดอะไรอยู่ครับ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยว
ทำไมครับ
กำลังนับอยู่
ผายกว่าจะถึงกูนี่ไม่ลื่นไปป่องเมนเลยเนี่ย ไม่คุณเป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
ดิฉันเหรอคะ
ครับ
ฉันเป็นคน สมุทรสาครค่ะ
อุ้ยผมเป็นคนกาฬสินธุ์เข้ากับเพลงนี้เลย
เพลงไหนเหรอคะ
หนุ่มน้ำเข้าสาวน้ำออก
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
มิวสิกจัดไป บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้ สวยแบบน้ำ
เวอร์ชันไหนอ่ะ
จอยไหน
ไม่รู้มัน
ไม่มีใครกล้าประชัน
เบาพี่เบา
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
เชฟป้า ก็มีกัมพูชา
เวอร์ชันไหนอ่ะ
ชอบหนูของไหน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 เราคุยใจบอกหน่อยคุณขา
บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ขันหู ไม่รู้เป็นอะไร
จัดไป
ก็ไม่หาย
โอ้โห จะจบไหมเนี่ย
คันอยู่ข้างในคันหูที่ไรคนลุกทุกที
แม่จ้าอยากให้ดูหน่อย
อ้าวเฮ้ยอีดอกกันเป็นไปด้วยเว้ย
กันอยู่อย่างนี้ตอนเด็กๆไม่เห็นเคยคันสักที ตอนอนุบาล คนคงที่บายได้แล้ว
เอา
ไม่ถีบสักทีกูไปไม่ได้แล้ว
แม่งกูรอให้มึงร้องให้จบเพลง
มึงจัดการ
เอ๊ะ
อะไร
มึงเอากูไปร้องทำไม
แล้วมึงเอามึงร้องเพลงอะไรของมึงล่ะ
ก็กูอยากร้องเพลงพวกเนี้ย